สวัสดีค่ะ พบกันใน channel Sweet Sugar นะคะ วันนี้ต่ายก็มีวิธีการตำน้ำพริกกะปินะคะตำยังไงให้น่ากิน สีไม่ดำไม่คล้ำนะ แล้วก็แซ่บด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากทอดมะเขือยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างให้นะคะ ว่าวิธีการทอดยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะ วันนี้กะปิที่ใช้ต่ายใช้เป็นกะปิของตากุ้งไทยนะคะ เพราะว่าเวลาเอามาตำแล้วสีมันไม่ค่อยดำไม่ค่อยคล้ำนะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ใช้กะปิ 1 ช้อนโต๊ะกินข้าวค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะเอากะปิไปย่างก่อนนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะคะ แนะนำมาว่าถ้าย่างก่อนเนี่ยจะหอมนะ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วย แต่ถ้าใครไม่ย่างก็ได้นะคะ เราก็เอามาห่อใบตอง ถ้าไม่มีใบตองก็เอาไปคั่วก็ได้ค่ะ เอากะปิที่เราย่างได้นะคะ ใช้กระเทียมไทยนะคะ 6 กลีบหรือประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ โขลกค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ใช้พริกขี้หนูสวน 3 เม็ด พริกแดงจินดา 3 เม็ดนะคะ เอาไปหั่นท่อนก่อนนะ นี่นะคะ เวลาตำจะได้ไม่แตกเป็นกาบใหญ่นะคะ แล้วก็น่ากิน แล้วพริกแดงเนี่ยจะช่วยทำให้สีของกะปิอะค่ะสวยขึ้น ไม่ดำไม่คล้ำค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะกินข้าวนะคะ แบบปาดเรียบค่ะ ไม่ต้องกลัวหวานนะคะ เพราะสูตรนี้มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหหวานโดด แต่ว่ามันจะกลมกล่อมพอดีนะคะ รสชาติมันจะตัดกันกับเปรี้ยวกับเค็มอะค่ะ ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะ แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวมันก็จะทำให้หอมด้วย ใช้น้ำปลาค่ะ 2 ช้อนชากาแฟ น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวตวงให้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะ กับอีกเล็กน้อยนะคะ ประมาณสักครึ่งหนึ่งอะค่ะ ใส่มะเขือพวงนะคะ ลงไปบุบุก่อนค่ะ ให้มันมีรสชาติมะเขือพวงช่วยไปช่วยชูรสนะคะ ใส่ ตกแต่งนะคะ อีกสัก 4-5 เม็ด